คิดว่าไดโนเสาร์มีจริงค่ะ
น่าจะเคยมีค่ะ
มีจริงครับ
ก็คิดว่าในเมืองไทยมีไดโนเสาร์ค่ะ
น่าจะมีค่ะ
น่าจะไม่มีครับ
ตัวสีเขียวๆที่มันแบบคอยาวๆ
ก็ไทแรนโนซอรัส
น่ารักจังเลยอ่ะเร็วกินหน่อยเร็วกินหน่อยเร็วกินหน่อยเร็วเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยไม่เอาหนีแล้ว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 อ้ายไปแล้ว น้องๆคะพี่มี่ฝันร้ายหวยพี่มี่ฝันว่าเจอไดโนเสาร์ค่ะน้องๆตัวหนึ่งนะคะมันน่ารักมากเลยค่ะน้องๆคอมันนี่ยาวมากเลยค่ะแถมมันยังยิ้มให้กับพี่มี่ด้วยนะคะพี่มี่ก็จะเอามือไปลูบหัวมันอยู่แล้วเชียวแต่ก็มีไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งมันมาหาพี่มี่ค่ะฟันมันนี่แหลมคมมากเลยค่ะน้องๆจะมาเขมือบแขนพี่มี่ทำยังไงล่ะคะพี่มี่ก็วิ่งหนีสิเหนียววิ่งหนีจน เหนื่อยเหงื่อแตกไปหมดเลยก็ยังดีนะคะที่ตื่นมาซะก่อนก็เลยมาเจอน้องๆได้ ว่าแต่น้องๆเนี่ยคงคิดว่าพี่มี่บ้าไปแล้วใช่ไหมคะพี่มี่ไม่ได้บ้านะแต่จะบอกว่าไดโนเสาร์เนี่ยมีอยู่จริงๆแถมว่ามีสถานที่ที่หนึ่งเนี่ยสามารถเข้าไปชมไดโนเสาร์ได้ด้วยนั่นแน่อยากจะไปชมแล้วใช่ไหมคะถ้าอยากไปชมก็ตามไปสหาความรู้กับพี่มี่ได้เลย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะว่าเมืองไทยเรานี้ก็มีไดโนเสาร์และมีพิพิธภัณฑ์เจ๋งๆอย่างพิพิธภัณฑ์สิรินธรพิพิธภัณฑ์และศูนย์วิจัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์แบบและใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเจ๋งอย่างนี้เราจะพลาดได้ยังไงว่าแล้วก็ออกจากกรุงเทพมุ่งตรงมาที่ภูกุ้มข้าวตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์กันค่ะ
ถึงแล้วค่ะน้องๆพิพิธภัณฑ์สิรินธรค่ะพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา อะไรตัวอยู่ข้างในอ๋อน้องๆคะไดโนเสาร์ตัวนี้ค่ะที่พี่มี่บอกว่ามันยิ้มให้กับพี่มี่ในความฝันแต่ว่ามันจะมีตัวที่มันไล่เขมือบพี่มี่หรือเปล่าคะน้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะตามพี่มี่ไปเลยค่ะ เข้ามาถึงที่นี่แล้วค่ะน้องๆก่อนอื่นเลยเราต้องซื้อบัตรเข้าชมกันก่อนค่ะแต่เห็นพี่มี่หน้าใสน่ารักขนาดนี้พี่มี่ต้องซื้อบัตรผู้ใหญ่40 บาทแล้วค่ะน้องๆแต่ว่าถ้าสำหรับน้องๆ10 บาทเท่านั้นเองเตรียมตังก่อนเตรียมตังก่อน
เชิญครับติดต่อซื้อบัตรเข้าชมครับ
คนเดียวค่ะ
ผู้ใหญ่คนเดียว40 บาทครับ
นี่ค่ะ40 บาทว้ายได้แล้วดีใจจังเลยบัตรเป็นอย่างนี้ค่ะน้องๆพร้อมกันหรือยังคะพี่มี่พร้อมแล้วไปชมกันเลย นี่มันใช่ตัวนี้แน่ๆเลยอะที่มันอยู่ในความฝัน แต่ว่ามันน่ากลัวมากกว่าในความฝันอีกนะ
น้องเอมี่น้องเอมี่คะ
คะโอ้พี่พองสวัสดีค่ะพี่พองพี่พองไอ้เจ้าตัวเนี้ยค่ะมันอยู่ในความฝันของมี่มันเข้ามาเขมือบมี่อะค่ะก่อนที่จะมาที่นี่มี่อยากจะรู้ว่าไอ้เจ้าไดโนเสาร์ตัวเนี้ยมันมีชื่อไหมคะ
สวัสดีค่ะ มีชื่อค่ะไดโนเสาร์ตัวนี้มีชื่อว่าสยามโมไทรานัสอีสานเอนซิชนะคะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อค่ะ
ค่ะ สยามโมไทรันัสอีสานเอนซิส สยามอีสานเฮ้ยทำไมมันชื่อเป็นภาษาไทยอะคะพี่ผ่อง
ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ชนิดใหม่ของโลกที่ค้นพบในประเทศไทยนะคะซึ่งประเทศไทยของเราก็สามารถตั้งชื่อใหม่เองได้โดยการตั้งชื่อให้เกียรติสถานที่ที่ค้นพบก็คือที่อีสานนะคะภาคอีสานของเราแล้วก็รวมไปถึงนะคะตั้งชื่อให้เกียรติกับประเทศไทยสยามเป็นชื่อเดิมของประเทศไทยเราค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ้โห โอ้โหน้องๆคะประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีไดโนเสาร์ของเขาด้วยว่าแต่พี่ผ่องคะมี่เห็นเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้แล้วเกิดความสนใจอยากจะรู้ว่าไอสถานที่แห่งเนี้ยค่ะมันก่อตั้งขึ้นมาได้ยังไงคะพี่ผ่อง
สถานที่แห่งนี้นะคะเราค้นพบไดโนเสาร์ตั้งแต่ปีพ.ศ.
ค่ะ อ๋อ 37
2537 นะคะที่อาคารหลวงขุดค้นนะคะซึ่งที่นี่เราจะมีอยู่2อาคารนะคะอาคารนั้นจะเป็นอาคารที่แรกๆที่เราเริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมนะคะและต่อมานะคะก็จะมีศูนย์วิจัยนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับอาคารหลวงขุดค้นนะคะหลังจากนั้นก็มีการศึกษาวิจัยเรื่อยๆนะคะซึ่งที่นี่เราค้นพบประมาณ1ปีปีพ.ศ.
ไม่นานค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ศูนย์วิจัยอ๋อเป็นศูนย์วิจัยค่ะ อืม
2538 เราก็ค้นพบโครงไดโนเสาร์ตัวผู้เวียงโกซอรัสสิรินธรเน่นอนตายสมบูรณ์ที่สุดที่
อืม โอ้โฮอ๋อใช่ที่ตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะพูดมาอย่างนี้แล้วไม่อยากจะรู้ว่าไอ้ข้างในอะค่ะพิพิธภัณฑ์นี้มันมีอะไรที่น่าสนใจที่แบบน้องๆอยากจะรู้อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อาคารหลวงขุดค้นนั้นใช่ ข้างในส่วนจัดแสดงของพิพิธภัณฑ์สิรินธรจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 โซนด้วยกันนะคะ
อืม
เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจักรวาลและโลกนะคะสิ่งมีชีวิตแรกที่เกิดขึ้นมาบนโลกของเรามหายุคของสิ่งมีชีวิตโบราณมหายุคของสัตว์เลื้อยคลานและไดโนเสาร์รวมไปถึงไดโนเสาร์ไทยนะคะแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตไดโนเสาร์การคืนชีวิตให้กับไดโนเสาร์และรวมไปถึงนะคะมหายุคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายโซนที่ 8จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ของเรานะคะ
อืม ค่ะ โอ้โฮน่าเข้าชมทั้ง8โซนเลยค่ะพี่ผ่อง
ค่ะ
ว่าแต่พี่ผ่องจะมีอะไรให้มี่ได้เข้าชมก่อนล่วงหน้าไหมเอ่ย
เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเชิญน้องมี่นะคะไปชมที่
ค่ะ
ห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะซึ่งเป็นห้องทรงงานของพระองค์ท่านเมื่อวันที่
อ๋อ
9 ธันวาคม 2551นะคะ
โอ้ห้องนิทรรศการงั้นเราไปห้องนิทรรศการกันก่อนเลย
ใช่ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเคน้องๆงั้นตามไปเลยค่ะไปค่ะพี่ผ่องเชิญเลย
ไปเลยค่ะ
พี่ผ่องคะนิทรรศการในห้องนี้มันดีมากๆเลยค่ะพี่ผ่องโอ้โหน้องๆคะต้องถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจึงเกิดเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ให้เราได้เรียนรู้กันจริงๆค่ะน้องๆ
ค่ะ